สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านครับ วันนี้พาชมกล้วยไม้ครับ กล้วยไม้นี้อยู่กล้วยไม้บ้านสวนครับ นี่คือกะเลกะล่อนครับ ชื่อของเขา สายพันธุ์เขาเป็นกล้วยไม้ป่าครับ เต็มตะกร้าเลย ช่อดอกสวยมากครับ ยาวๆครับ เป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งของคนรักต้นไม้ เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากครับ ผ่อนคลายกันครับ ดูต้นไม้ เมื่อได้รับน้ำฝนดอกเขาจะออกแบบนี้เลย สายพันธุ์ของเขาสามารถออกดอกได้ตลอดปีครับ กะเลกะล่อนครับ สวยมากๆเลย ช่อยาวๆครับ เราจะเห็นเขาออกดอกบ่อยมาก สวยงามครับ ธรรมชาติทำให้เราผ่อนคลาย อยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้มีความสุขครับ แล้วทำให้เรามีสุขภาพดีด้วยครับ ช่วงนี้ฝนตก เราก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรพักผ่อนอยู่บ้าน กับโรงพยาบาลเท่านั้นครับ ตามประสาคนเราที่มีอายุแล้ว ก็ต้องพึ่งหมอบ้างครับ สวยงามไหมครับกะเลกะล่อน เห็นดอกไหม ลักษณะโดดเด่นเขาอยู่ที่ปลายดอกนั่นแหละครับ คล้ายๆกล้วยไม้ช้าง แต่กลิ่นเขาไม่ค่อยหอมเหมือนช้างครับ กลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆ แทบจะไม่ค่อยได้กลิ่น แต่ช้างจะมีกลิ่นหอมที่ได้กลิ่นจัด กลิ่นแรงอะค่ะ กลิ่นมากกว่ากล้วยไม้อื่น สำหรับตระกูลช้างนะครับ ดูแลง่ายนะครับ รดน้ำเข้าวันละครั้ง ให้ปุ๋ยเดือนละครั้ง เขาก็กอใหญ่ขนาดนี้แล้วครับ ขยายพันธุ์ง่ายโดยการแตกหน่อนะครับ ธรรมชาติบ้านสวนเป็นแบบนี้ละครับ สำหรับการอยู่ต่างจังหวัด ก็จะลำบากเรื่องการเข้าเมืองการไปหาหมอบ้าง แต่ก็มีความสุขดีครับ ได้ยินเสียงนกเสียงธรรมชาติไหมครับ ถ้ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้า ปล่อยวางบ้างก็ได้นะครับ เพื่อนๆทุกๆคน ทุกสิ่งทุกอย่างเดินหน้าได้ด้วยตัวของมันเองครับ เห็นแต่ละใบเห็นแต่ละช่อดอก สวยงามครับ ขอบคุณนะครับที่แวะมาชม สวัสดีครับ